สวัสดีค่ะ รายงานพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 ถึง 27 กรกฎาคม 2563 การคาดหมายในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 กรกฎาคม 63 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 23 และ 24 กรกฎาคม 63 ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง ส่วนในช่วงวันที่ 25 ถึง 27 กรกฎาคม 63 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกจะเคลื่อนผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ข้อควรระวังในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 และในช่วง 25 ถึง 27 กรกฎาคม 63 ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก และภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 21-22 กรกฎาคม 63 อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ 21-22 และ 25-27 กรกฎาคม 63 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 23-24 กรกฎาคม 63 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคกลางในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 และ 25-27 กรกฎาคม 63 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 23-24 กรกฎาคม 63 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 และ 25 ถึง 27 กรกฎาคม 63 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 กรกฎาคม 63 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ 21-24 กรกฎาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 25-27 กรกฎาคม 63 ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ 21-24 กรกฎาคม 63 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 21-22 กรกฎาคม 63 ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 25-27 กรกฎาคม 63 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ 21-22 และ 25-27 กรกฎาคม 63 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 23-24 กรกฎาคม 63 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส อันนี้ก็เป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ 21-27 กรกฎาคม 63 ค่ะ ทางกรมอุตุก็เตือนมาข้อควรระวังนะคะ ในช่วงวันที่ 21 22 และในช่วงวันที่ 25 27 กรกฎาคม 63 ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะค่ะ บางจุดนะคะคลื่นก็สูงมากกว่า1 เมตร แล้วก็บางจุดก็คลื่นก็สูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ ยังไงก็เช็คคลื่นก่อนนะคะ ก่อนออกเรือนะคะค่ะขับรถขับเรือนะคะ ให้ระมัดระวังค่ะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยขอบคุณสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย